สวัสดีปีใหม่ ครับแฟนรายการครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันจันทร์ที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ครับ วันแรกของปีนะครับ โอ้โห วันแรกของปีก็ ข่าวสารก็เข้มข้นเลยนะครับ ผมก็พักผ่อนนะครับใน วัน วันหยุดนี่แหละนะครับ เพราะว่า อีกสองวันก็จะมีการอภิปราย งบประมาณร่างพรบงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ระหว่าง ที่พักผ่อนเนี่ย ก็ เปิด Twitter ดูมีแฮชแท็กหนึ่งน่าสนใจครับ จดหมาย แฮชแท็กจดหมายปรีดีนะครับ ที่ว่ากันว่าท่านปรีดีพนมยงค์ เขียนจดหมายไว้แล้วก็จะมีการเปิดขึ้น ว่ากันว่าจะเปิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ สองมกราคม สองห้าหกเจ็ด ที่ฝรั่งเศสนะครับ เราไปติดตาม Twitter กันครับ นี่คือจดหมายของปรีดีนะครับ ซึ่งคุณเนี่ยทิฟฟานี่เนี่ยนำมาเปิดเผยนะครับ อาบอกว่ามีการคาดการณ์ว่า เอกสารที่ปรีดีมอบให้รัฐบาลฝรั่งเศสเก็บไว้จะถูกเปิดเผยแบ่งเป็นสิบประเด็นที่น่าสนใจ เนี่ยครับน่าจะมาจากคนนี้ครับเนี่ยสิบ ปริศนาในซองจดหมายปรีดีสองศูนย์สองเจ็ดนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ เอ ไอ ในการตรวจนะครับ เอ ไอ ในการตรวจ โดยใช้จากตัว Microsoft Pilot นะครับ ซึ่งใครที่สนใจก็ใช้ได้นะครับ Microsoft Microsoft Copilot ครับ ผมก็ถามเลยว่า จดหมายปรีดีคืออะไรที่จะเปิดขึ้นในวันที่สองมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ เขาก็ตอบมาบอกว่าจดหมายปรีดีคือจดหมายที่เขียนโดยปรีดีพนมยงค์อดีตนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอาวุโส และนายกรัฐมนตรีและรัฐบุรุษอาวุโสของไทยซึ่ง ถูกเก็บรักษาไว้ที่ที่หอจดหมายเหตุกระทรวงต่างประเทศ ข้อมูลในจดหมายยังไม่ได้รับการเปิดเผยแต่คาดว่าจะเปิดเผยในสองห้าหกเจ็ด นี่ครับก็มาแตะใน เวแมกกาซีนก็จะเห็นเนี่ยครับมาจากตรงนี้เลย ต้นข่าวมาจากตรงนี้แต่ว่าเขียนไว้นานแล้วนะ เขียนไว้นานละ งั้นเรากลับไปที่ Twitter นิดหนึ่งนะครับ กลับไปที่ Twitter นิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นวิกิพีเดียแล้วกลับไปที่ Twitter Twitter บอกอย่างนี้ครับสิบปริศนาในซองจดหมาย ปรีดีสองศูนย์สองสี่เขาบอกว่า หนึ่ง เบื้องลึกการร่างรัฐธรรมนูญฉบับวันที่ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า ซึ่งต้องยอมรับกันว่าปรีดีเป็นเพียงตัวแทนคณะราษฎรคนเดียวที่อยู่ในคณะ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นโดยแวดล้อม ไปด้วยผู้ร่างที่เป็นตัวแทนระบอบเก่า สอง ปัญหาความขัดแย้งภายในคณะราษฎรซึ่ง <coughs> เนื่องจากปีกหนึ่งต้องการเน้น ประนีประนอมส่วนอีกปีกหนึ่งต้องการปฏิวัติโค่นล้มระบอบเก่าอย่างถอนรากถอนโคนบันทึกของปรีดี อาจเผยให้เห็นว่าเขาได้เสนอไว้อย่างไรนะครับ สาม ความยากลำบากในการเจรจากับมหาอำนาจของปรีดี และการตัดสินใจเข้าร่วม สงครามมหาเอเชียบูรพาก็คือสงครามโลกครั้งที่สองนะครับตรงนี้ตรงจุดนี้จะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างทางความคิด ระหว่างปรีดีนานามหลวงประดิษฐ์มนูญธรรมกับหลวงพิบูลสงคราม นะครับ สี่ การก่อตั้งเสรีไทยเพื่อปลดปล่อยประเทศจากการเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ สงครามในสงครามโลกครั้งที่สอง มาเป็นประเทศไม่แพ้สงครามซึ่งเป็นปรีดีเป็นผู้นำเสรีไทยจึงน่าสนใจว่าในจดหมายฉบับนี้ จะมีการบันทึกว่าอย่างไรอีกทั้งไม่นานมานี้มีหลักฐาน วิพากษ์ปรีดีว่าเขาไม่ได้มีความสำคัญในกระบวนการเสรีไทยมากเท่าที่ มีการเปิดเผยหลักฐานตั้งแต่ สองสี่แปดเก้า เป็นต้นมา ห้า การร่างรัฐธรรมนูญ สองสี่แปดเก้า <coughs> ซึ่งเป็น รัฐธรรมนูญ ที่ได้รับ การยอมรับว่ามีความเป็นประชาธิปไตยสูงและปรีดีเองเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับดังกล่าวจนนำมาสู่การนิรโทษกรรม ฝ่ายระบอบเก่าจำนวนมาก กรณีนี้ปรีดีบันทึกไว้อย่างไร หก กรณีสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ซึ่งนำมาสู่การโค่นล้มอิทธิพลของกลุ่มปรีดีในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่แม้ว่าปรีดีจะพ้นมลทินจากข้อ กล่าวหานี้ภายหลังแต่ข้อเท็จจริงยังคงเป็นปริศนาจุดจนถึงปัจจุบัน ประชาชนอาจจะได้เห็นจากการเปิดเผยเอกสารดังกล่าวนะครับ เจ็ด เป็นที่ยอมรับกันว่าปรีดีมีความขัดแย้งกับจอมพลป.พิบูลสงครามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทศวรรษที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทั้งความพยายามในการกลับประเทศของปรีดีที่ล้มเหลวใน ปี สองสี่เก้าสอง และ สองสี่เก้าสี่ มีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไรเนื่องจากมีการเปิดเผยหลักฐาน ที่น่าสนใจโดยเฉพาะจากหนังสือขุนศึกศักดินา พญาอินทรีเขียนโดย ณัฐพงษ์ใจจริงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีกลุ่มการเมืองที่ต่อต้าน มากกว่า สาม กลุ่ม ฐานเสือได้แก่จอมพลป.พิบูลสงครามจอมพลผินชุนทวันและ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ แปด จุดยืนของปรีดี ในกรณีกบฏสันติภาพที่ยืนยันให้ไทยประกาศเป็นจุดยืน เป็นกลางในสนามการเมืองระหว่างประเทศจนนำมา สู่การกวาดล้างนักการเมืองและมวลชนที่สนับสนุนปรีดีจำนวนมากในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เก้า ความพยายามในช่วงท้ายของรัฐบาลจอมพลป.ที่ต้องการ คืนดีกับปรีดีมีรายละเอียดมากน้อยเพียงใดก่อน ที่การรัฐประหาร สองพันห้าร้อย โดยเฉพาะจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จะมาถึงจน ปิดฉากอำนาจของจอมพลป.นับแต่นั้น สิบ ปรีดี มองกรณีการเปลี่ยนย้ายฐานอำนาจของสังคมไทยอย่างไรทั้งในกรณี สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก และความรุนแรงในกรณี หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เผด็จการทหาร ทำลายความทรงจำเกี่ยวกับปรีดีไปแทบจะราบคาบก่อนจะรื้อฟื้น ในกลางทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ จนถึงมีการกลับมาเชิดชูปรีดีอย่างกว้างขวางในทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ นี่คือ Twitter นะครับ แฟนรายการก็คิดดูนะครับ มีคนรีทวีต ข้อความนี้ถูก มีคนเห็นแล้ว ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับ ถูก รีทวีตไป เมื่อเที่ยง สามสิบแปด นาทีเนี่ยครับ ตอนนี้ที่ผมกำลังอ่านอยู่คือ บ่ายสามโมงยี่สิบหกนาทีนะครับ นี่ฮะ เมื่อกี้ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะครับ จอมไฟเย็นว่ายังไง อันนี้ก็ ทำช่อง ไฟเย็นนะครับ ก็ออกอากาศทุกวัน เสาร์อาทิตย์กับ คุณขุนทองไฟเย็นนะครับ อันนี้เขาได้โพสต์เฟซบุ๊กนะ คาดว่าจะมีการเปิดจดหมายเหตุปรีดี สองพันยี่สิบสี่ วันอังคารที่ สอง มกราคม ที่หอจดหมายเหตุปารีสนี่นะครับ น่าจะมาจากตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยจุดเนี้ย happy happy นะครับ มีเซอร์ไพรส์แรกรับปีใหม่สมเด็จ อ่าโทษนะครับ พระราชินีนาถมาเกอร์เธอที่สอง ประกาศสละราชบัลลังก์กลางไลฟ์อวยพรชาวปีใหม่ อ่า อวยพรปีใหม่ ชาวเดนมาร์กหลังครองราชย์มา ห้าสิบสอง ปีครับ จดหมายปรีดีกาก้าวไกลไม่เหมือนเดิม อันนี้ที่ปารีส ที่ปารีส จดหมายปรีดี กูว่าแล้วมึงต้องอ่าน มีคนเอาไปแปลงไฟล์ล่ะ จดหมายปรีดี พี ดี เอฟ เป็น Table เหรอครับ มีคนว่าจะไปแปลงไฟล์ จดหมายปรีดี น่าติดตามนะ น่าติดตาม วันนี้ที่รอคอย รอดูคุณ Crazy Five บอกว่ารอดูจดหมายข้างในเขียนถึงปรีดี ผมว่าคนน่าจะ อยากจะรู้เรื่องของ การสวรรคตในหลวงรแปดนะ จดหมายปรีดี อันนี้อะไร เขาเรียกว่าปกติสมศักดิ์เจียมน่าจะอัปเดตโพสต์เรื่องจดหมายปรีดีแล้วนะเหมือนครั้งก่อนจำได้ว่า แกเคยบอกว่าถ้าถึงวันที่เปิดจะไปถึงแล้วไลฟ์สดแปล ให้ทุกคนได้ฟังแต่หลังๆเจียมโพสต์ไม่เหมือนเจียมก่อน คอมเมนต์ก็ปิดทุกช่องทาง เหมือนเดินโดนซื้อไปแล้ว จดหมายปรีดีลองคาดการณ์ว่าสิบพาร์ทที่ลือกันว่า เป็นเอกสารมีกลุ่มบุคคลพยายามปิดกั้นก็ได้อ่านไฟล์ จดหมายของฉันเหรอถ้าอยากได้ก็ไปเอาสิ ไปเอาที่ปารีส ว่าด้วยเอกสารปรีดีชานกรุงปารีส นี่ก็มีนะครับพรุ่งนี้เปิดจดหมาย ปรีดีพนมยงค์สิ้นสุดการรอคอย คนรีทวีตไป เมื่อกี้ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะ จดหมายปรีดี มาดูล่าสุดกันหน่อยนะครับแฟนรายการ ต้องพรุ่งนี้นะ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะ คอมเมนต์เข้ามาเลยต้องว่าต้องดูพรุ่งนี้แหละครับ ก็คงประมาณนี้ก่อนนะครับแฟนรายการครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับสวัสดีครับ